ขอบอกว่าสาวๆที่ชอบใส่แหวน เป็นคนที่ชอบเปิดเผย ชอบเดินทางท่องเที่ยว และชอบแสดงความเป็นเจ้าของ
กลับมานะคะ ใครที่สนใจอยากได้หนังสือเล่มนี้นะคะของคุณหมอนะคะ
ค่ะ
ก็สามารถโทรศัพท์ไปได้เลยที่มูลนิธิจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพานนะคะ ที่เบอร์โทรศัพท์ 025176660 ถึง 1 ค่ะ แจกฟรีทุกเล่มโทรไปเลย หรือตอนนี้ใครที่ดูรายการอยู่นะคะ แล้วก็มี ID Line ของรายการอยู่แล้วก็แค่ SMS เข้ามาได้ฟรีเหมือนกันนี่อ่านไปใจเป็นสุขค่ะน้องปูบอกอ่านทีเดียวจบเลยใช่ไหมรอบเดียวเลย
คิดว่านะยังไม่ได้อ่านค่ะพี่ไก่แต่หมายถึงว่าท่านเล่มอย่างเงี้ยนะจริงๆแล้วอ่านวันเดียวก็จบแล้ว
แป๊บเดียวแล้วสนุกด้วยไง
คือมันบางแล้วตัวหนังสือใหญ่แล้วบางคนอาจจะไม่ชอบอ่านหนังสือแบบหนาๆไงเนี่ยอย่างเงี้ยดูแล้วสบายตามากเลยค่ะ
ค่ะ
นะคะโทรศัพท์ไปได้เลย
ก็ ใช่แล้วนะคะและแน่นอนนะคะเดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะคะอากาศร้อนๆเนี่ยนะคะสาวๆหลายๆคนเนี่ยก็ต้อง
ใช่
ค่ะ
แบบหาวิธีการแต่งกายที่มันดับร้อนแต่จะแต่งยังไงนะให้มันแบบว่าคงความฮอตของตัวเองอยู่ออกไปไหนก็ยังแบบเฮ้ยเป็นเราอยู่แล้วก็เปรี้ยวนะคะรับเดือนเมษาแบบนี้เพราะฉะนั้นบูมเลยบุกค่ะไปที่กลางสยามสแควร์เลยนะคะไปดูดีกว่าว่าคนแถวนั้นเนี่ยเขาแต่งตัวคลายร้อนกันยังไงกับมีสไตล์ค่ะ
ค่ะ
มีสไตล์
โอ้โห เจอสาวสวยที่ใส่กางเกงขาสั้นเหมาะกับคอนเซปต์หน้าร้อนมากนะคะ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นคำถามของเราในวันนี้เนี่ย หน้าร้อนแบบนี้อยากจะแต่งตัวยังไงมากที่สุดคะ
โอ้สั้นที่สุดป่ะ <laughs> เพราะว่าร้อนมากเนาะช่วงนี้
แล้วเสื้อล่ะคะ
เสื้อก็ เว้าที่สุดป่ะ
ว้าวที่สุดถ้าอย่างนั้นเนี่ยให้ถ้าเกิดว่าแนะนำคุณผู้ชมถึงหลักการในการ mix and match เสื้อผ้าในช่วงหน้าร้อนแบบนี้ แนะนำหน่อยได้ไหมคะ
ก็แต่งอะไรที่เข้ากับตัวเองเนาะแล้วก็แบบว่า เข้ากับหุ่นตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ สีสันก็ช่วงนี้ summer ก็ฉูดฉาดได้เนาะ
แล้วถ้าเกิดว่าให้มา match กับกางเกงขาสั้นล่ะ คิดว่าเขาควรจะใส่เสื้อหรือว่าจะใส่รองเท้าแบบไหนดีคะ
จริงๆกางเกงขาสั้นสีดำนี้ไปได้ทุกเสื้ออยู่แล้วเนาะว่าแบบว่าทุกสีอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ รองเท้ามีส้นนิดๆก็น่ารักดีค่ะ แล้วก็อ c เซสซอรี่หน่อย
งั้นถามแหล่งช้อปปิ้งได้ไหมคะ ปกติไปช็อปเสื้อผ้าสวยๆหน้าร้อนแบบนี้ที่ไหนคะ
ก็แถวนี้ค่ะสยามแล้วก็แพลทินัม <laughs> ทั่วไป
ไปแพลทินัมนี่ยกโหลเลยไหม
ใช่ต้องพาเพื่อนไปนะสี่ห้าคนอะไรอย่างงี้
โอ้ดีดีดีนี่แนะนำคุณผู้ชมเลยนะ ไปแพลทินัมต้องไปเป็นกลุ่ม
ค่ะใช่
จะได้แชร์กัน
ถูกต้อง
ถามชุดที่ใส่มาวันนี้ดีกว่า เสื้อตัวนี้จำได้ไหมว่าซื้อที่ไหนราคาเท่าไหร่คะ
โอ้ยซื้อแพลทินัมมาหาร้านเพื่อน
เพื่อนเท่าไหร่เอ่ยอย่าบอกว่าฟรีนะ
250 บาท
เห็นไหมเพื่อนเขาก็คิดตังค์
ใช่ใช่ใช่250 บาทจริงๆค่ะ
250 บาททำไมเลือกมาใส่หน้าร้อนได้เสื้อตัวนี้
จริงๆ <laughs> มันบางด้วยนะคะเออมันบางแล้วมันก็ลมโกรกอะไรอย่างงี้
จีราจะได้ไม่เปียก
<laughs> ใช่ไหม
แล้วกางเกงอะคะ
กางเกงอ๋อนี่กางเกงซาร่าค่ะน่าจะประมาณพันกว่ามั้งคะ1,200 1,300แถวเนี้ย
รองเท้ามีส้นนิดๆอย่างที่บอกเลย
รองเท้าซื้อแถวสีลมมั้งคะ300 บาท
กำไรอะกำไรเมื่อกี้ตัวเองบอกถึงกำไร
H&M ธรรมดาค่ะน่าจะประมาณ 200-300มั้งคะ
ทิ้งท้ายขอให้โพสท่าน่ารักน่ารักเหมาะกับหน้าร้อนหน่อยนะ1 2 3นะเลย โอ้โหใส่ขาสั้นน่ารักแบบนี้ถามเลยดีกว่ามีหลักการในการ mix and match เสื้อผ้ากับยีนขาสั้นขาสั้นหรือว่ากางเกงอะไรก็ได้ขาสั้นของเรายังไงคะ
ก็จะใส่กางเกงยีนที่มันแบบสีอ่อนๆแล้วก็ลายสวยๆกับรองเท้าที่สีมันโดดขึ้นมาอย่างเช่นพวกสีแดงสีเหลืองสีเขียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเสื้อล่ะคะ
เสื้อก็เลือกอันเสื้อชอบเดี๋ยวนี้หน้าร้อนก็ต้องใส่แบบเสื้อแขนกุดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใส่แขนกุด
โปร่งๆสบายๆค่ะ
แล้วสีของเสื้อล่ะคะถ้าสมมติแบบข้างล่างมันเป็นยีนขาสั้นไปแล้วเงี้ยเราใส่เสื้อสีอ่อนหรือว่าเข้มไปเลยดี
ชอบอ่อนๆนะมันน่ารักดี
อ๋อขอเราเป็นสาวเซอร์แต่ยังแบบมีความน่ารักอยู่
<laughs> ค่ะ
แล้วถ้าเกิดว่าเราให้แนะนำคุณผู้ชมกับการแบบว่าเอ้ยจะไปหาซื้อกางเกงขาสั้นเก๋ๆแบบนี้ได้ที่ไหนอ่ะ
อ๋อส่วนใหญ่ก็ชอบช็อปที่จตุจักรอะค่ะแล้วก็สยามตอนเย็นๆเสื้อสวยดีค่ะ
คือแนะนำเลยว่าที่นั่นกางเกงเยอะมาก
ใช่แล้วก็ถูกด้วย
อย่างตัวที่ใส่มาเนี่ยพี่เห็นว่ามันไม่ใช่กางเกงขาสั้นธรรมดานะมันแอบมีดาวฟรุ้งฟริ้งด้วยอ่ะ
<laughs> ค่ะก็ดาวสวยๆดีไม่รู้
ทำไมเราถึงไม่เลือกที่จะใส่ขาสั้นยีนธรรมดาเอาแบบไม่มีลายอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงใส่แบบมีลายดาวด้วย
เพราะมันจะได้ดูแบบเด่นๆขึ้นมาเพราะว่าเสื้อเราก็สีอ่อนแล้วไงก็จะได้เด่นขึ้นมา
เสื้อที่ใส่อยู่นี้ไปซื้อที่ไหนมาแล้วก็ได้มาราคาประมาณเท่าไหร่คะ
อ๋อเสื้อตัวนี้น่าจะเป็น อันนี้แม่ซื้อให้ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะอันนี้ซื้อที่จตุจักรราคาประมาณ200-300แล้วก็อันนี้ของ Converse พันสองพันนะ
1,000-2,000ใส่ขาสั้นทุกวันเลยเปล่าเดี๋ยวนี้หน้าร้อนแบบเนี้ย
ก็ทุกวันแต่ว่าบางวันก็มีใส่ขายาวก็มีแต่ว่าส่วนใหญ่ใส่ขาสั้น
แล้วถ้าเกิดว่าพี่ให้แนะนำคุณผู้ชมนิดนึงว่าแบบเอ้ยหน้าร้อนแต่ว่าฉันก็อยากจะชิคอ่ะฉันจะเลือกใส่เครื่องประดับอ่ะเลือกใส่ชิ้นไหนดีเครื่องประดับ
แมทขาสั้นกับกระเป๋าแล้วกันแต่วันนี้กระเป๋าหนูไม่สวย
แล้วถ้าเกิดว่าให้เลือกได้เป็นกระเป๋าแบบไหนดีคะ
กระเป๋า แบบเนี้ยที่มันถือแบบเนี้ย
ที่แบบเดินแล้วเหมือนพี่เอเหรอ ไปแกไปที่เข้าสังกัด <laughs> อ่ะงั้นสุดท้ายค่ะขอโพสท่าน่ารักน่ารักโชว์ขาเรียวขาขาสั้นของเราหน่อยแล้ว1 2 3 นี่หน้าร้อนแบบนี้แล้วเราก็เจอผู้หญิงที่ใส่กางเกงขาสั้นได้น่ารักสุดๆเลยสไตล์ของตัวเองบอกได้ไหมคะว่าปกติคิดว่าตัวเองเป็นคนเปรี้ยวน่ารักหวานๆเซอร์ๆหรือไงคะ
จะออกแนวเซอร์ๆมากกว่าค่ะ
แล้ววันนี้ทำไมถึงเลือกที่จะใส่ขาสั้นมาคะเป็นเพราะอากาศหรือเปล่า
ใช่ค่ะเพราะว่าช่วงนี้กรุงเทพอากาศร้อนมากเลยค่ะก็คิดว่าใส่ขาสั้นจะสะดวกแล้วก็ไม่ร้อนมากค่ะ
งั้นถามได้ไหมคะว่าหลักการในการ mix and match เสื้อผ้าคู่กับกางเกงขาสั้นของเราแนะนำหน่อยควรจะใส่ยังไงดี
ก็ถ้าเป็นกางเกงขาสั้นใช่ไหมคะก็จะใส่เป็นเชิ้ตก็ได้ค่ะให้น่ารักออกหวานๆนิดนึงแต่ว่าถ้าสมมุติว่าจะเอาเซอร์เลยก็จะเป็นเสื้อกล้ามยาวๆก็ได้อะค่ะ
ถามแหล่งช้อปปิ้งได้ไหมซื้อเสื้อผ้าที่ไหนคะปกติ
ก็จะเป็นสยามกับแพลตินัมค่ะสองที่ใช่ค่ะ
แพลตินัมนี่ช็อปคนเดียวหรือชวนเพื่อนไปด้วย
ชวนเพื่อนมาด้วยค่ะเพื่อนหายไปไหนไม่รู้
อ่ะเพราะฉะนั้นวันนี้ค่ะแต่งตัวมาได้น่ารักถามเลยดีกว่าเสื้อตัวนี้ค่ะซื้อที่ไหนราคาประมาณเท่าไหร่
เสื้อ จำไม่ได้แล้วค่ะนานแล้วค่ะแต่ประมาณ250 บาทค่ะ
สีขาวกางเกงล่ะคะกางเกงน่ารักมาก
250 บาทค่ะ
ซื้อที่ไหน
แพลตินัมค่ะ
อ๋อเป็นยีนขาสั้นเอวสูงด้วย
ใช่ค่ะ
หมวกล่ะคะ
หมวกเพิ่งซื้อเมื่อกี้เลยค่ะ150 บาทค่ะแพลตินัมชั้น3ค่ะ
วันนี้เพิ่งมาจากแพลตินัมสดๆร้อนๆเลย รองเท้าอะคะ
รองเท้าผ้าใบอันนี้ของไนกี้ค่ะจะอยู่ที่ราคาประมาณ 3,000 กว่าบาทค่ะ
ทำไมเลือกใส่ผ้าใบทรงแบบนี้กับกางเกงขาสั้นแบบนี้คะ
เพราะว่าถ้าสมมติว่าเป็นผ้าใบที่มันโชว์ข้อค่ะอันนั้นก็จะทำให้ขายาวขึ้นแต่จริงๆขาใหญ่ใส่แบบนี้มันก็ดูตันนะคะแต่ว่าคิดมั่นใจในตัวเองค่ะคิดว่าใส่แล้วสวย
ชอบมากอ่ะจริงๆใส่หุ้มข้อมันก็ดูตันนะคะแต่ว่ามั่นใจในตัวเองมากค่ะสุดยอดเลยงั้นเพราะฉะนั้นค่ะโพสท่าทักทายคุณผู้ชมกันเล็กน้อยนะ1 2 3
แต่ละคนแต่งตัวเปรี้ยวมาก
ได้ข่าวว่าพี่บูมก็มีกางเกงแบบนี้เหมือนกัน
มีเหมือนกันตอนนี้ใส่ไม่ได้แล้วเพราะว่าเนี่ยมัวแต่ชิมอาหารเวลาใครแขกมาอย่างงู้นอย่างนี้ฉันกินเยอะ
รีบว่าตัวเองก่อนโดนพี่ว่า
กลัวตัดหน้าไว้ก่อนนะคะก็เนี่ยแหละเอามาฝากกันนะคะมีสไตล์จะได้แต่งตัวรับร้อนแบบนี้ได้ดีๆแล้วก็น่ารักเก๋ๆค่ะ
แต่วันนี้เขาสวยนะวันนี้บูมสวย
ใช่
สวยแต่จริงๆเขาสวยทุกวัน
แต่อย่าพูดนะ
สวยมากเลยแล้วไม่พูด
ว่าตัวเองกันไว้ก่อนเลย
ใช่ใช่ใช่วันนี้เขาสวยนะแต่อย่าพูดนะ กินได้อย่างเดียวค่ะ
นะคะก็วันนี้นะคะน่ารักมากๆเลยเรามีเรื่องของความคลายร้อนหลายอย่างจริงๆนะคะแล้วก็อย่าลืมเบอร์โทรศัพท์ขึ้นให้แล้วโทรศัพท์ไปได้นะคะมูลนิธิจิตเป็นผู้ให้ใจเป็นนิพพานให้หนังสือฟรีเลยนะคะ
แล้ววันจันทร์หน้าคุณผู้ชมค่ะอย่าลืมติดตามรายการผู้หญิงผู้หญิงให้ได้นะคะเป็นเรื่องของกลิ่นปากคุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าเวลามีกลิ่นปากเนี่ยนอกจากจะเสียบุคลิกแล้วมันเป็นอันตรายต่อเรามากๆจะทำยังไงไม่ให้มีกลิ่นปากแล้วทำไมมีกลิ่นปากถึงอันตรายต่อสุขภาพมากๆนะคะคุณหมอจะมาบอกติดตามให้ได้วันจันทร์ค่ะ
ดีฟังดูน่ากลัวเนาะอันนี้ต้องระวังอย่างมากเลยอ่ะ
พี่ปู
ริง
เฮ้ย
ยังอยากมีชีวิตอยู่อย่า
เดี๋ยวเขาจะให้ปูลองดมกลิ่นเขาใช่ไหม
ใช่ปูรู้แล้วไงปูหันหนีก่อนเลย กลัว
ดีนะสองคนนี้น้องของพี่สวยพี่เลยให้อภัยได้ตลอดเวลานะคะขอบคุณเสื้อผ้าเรามารีฮอนนะคะแล้วก็ทูแกรี่ด้วยนะคะมีความสุขในวันหยุดสงกรานต์แบบนี้นะคะลาไปก่อนพร้อมกับขนมสวยๆแล้วก็น่ากินแบบนี้จากมิสมามอนวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชิมเลยนะ
ตัดเค้กตัดเค้ก